10 กฎหมายแปลกๆของเกาหลีเหนือ 1. ทรงผมถูกกำหนด คนเกาหลีเหนือเลือกทรงผมได้แค่แบบที่รัฐอนุมัติ ห้ามทำทรงแปลกหรือทันสมัย 2. ห้ามใส่กางเกงยีนส์ เพราะยีนถือเป็นสัญลักษณ์ตะวันตก ใครใส่อาจถูกจับได้ 3. ห้ามจัดวันเกิดตรงกับวันตายผู้นำ ถ้าเกิดหรือจัดงานวันเกิดตรงวันตายผู้นำ ถือว่าผิดกฎหมาย 4. ดูทีวีได้ช่องรัฐเท่านั้น คนทั่วไปดูได้แค่ช่องข่าวของรัฐ ใครแอบดูช่องต่างประเทศ โทษหนัก 5. ไม่มีอินเทอร์เน็ตจริง ประชาชนใช้ได้แค่เครือข่ายอินทราเน็ตในประเทศ เข้าเว็บโลกภายนอกไม่ได้ 6. ห้ามโทรข้ามประเทศ ห้ามโทรหาใครนอกประเทศ ถ้าฝ่าฝืน มีโทษจำคุก 7. ฟังเพลงต้องผ่านรัฐ เพลงทุกเพลงต้องผ่านการอนุมัติ ห้ามฟังเพลงต่างชาติ 8. ห้ามวิจารณ์รัฐบาล พูดวิจารณ์แม้ในบ้านก็เสี่ยงถูกจับ ใครแจ้งก็โดนโทษจริงจัง 9. เรียนแต่ประวัติผู้นำ เด็กนักเรียนเรียนเรื่องผู้นำมากกว่าประวัติศาสตร์โลก 10. ห้ามมีคัมภีร์ศาสนา ใครมีพระคัมภีร์หรือหนังสือศาสนาถือว่าผิดกฎหมาย โดนจับได้ ในเกาหลีเหนือ รัฐควบคุมแทบทุกอย่าง ตั้งแต่ทรงผม เสื้อผ้า เพลง ยันต์ สิ่งที่เรียน